ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วย พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดช วันนี้ไม่ใช่คลิปเกมนะครับผมแต่ก็เป็นคลิปที่ผมทำออกมาเพื่อเก็บไว้นะครับ เป็นความทรงจำของผมว่า วันนี้เป็นวันที่ สูญเสียหนักมากนะครับผม ก็แอปที่ผมใช้ในการทำคลิปวิดีโอคือ X Recorder นะครับผม ก็ผมใช้พื้นที่หลักในการบันทึกเนี่ย คือตัวของข้อมูลภายนอกนะครับ คือตัวของ SD card แต่ว่าพื้นที่ภายในผมเนี่ยมันไม่พอ มันมีทั้งรูปภาพ คลิป แล้วก็ที่มันเหลือเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณ 3-4 กิกนะครับ เพื่อเอาไว้แบบว่าประมวลผลวิดีโอแล้วผมตัดคลิปเฉยๆ แต่ว่าหลักๆหน้าที่ในการบันทึกคลิปแล้วก็การแปลงคลิปเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวของ SD card มันจะประมวลด้วยตัวของแอปมันเองแหละ ทีนี้เนี่ยทั้งหมดทุกอย่างครับที่ผมทำการตัดคลิปนะครับ รวมถึงหลายๆอย่างเนี่ยมันจะอยู่ที่ SD card นะครับผม และ SD card ผมจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 13-14 กิกนะครับในการอัดแล้วก็ตัดลงนะครับผมแล้วก็ลบตัวเก่าลบผมจะเอาตัวของไฟล์งานนะครับผมไปเซฟก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอามาใส่ในส่วนของตัวเครื่องผมในส่วนของตัวภายในเครื่อง แล้วก็หลังจากนั้นผมถึงจะลบไฟล์หลักทิ้ง แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันเป็นคลิปรีวิวหรือว่าคลิปอะไรพวกนี้ผมจะมีข้อมูล 2 ส่วนคือข้อมูลแปล skill ที่ผมจดไว้แล้ว กับตัวของคลิปที่ผมลงในช่อง เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาที่มันเป็นปัญหาคือตัวของพวกคลิปเก่าๆครับ คือผมทำเกมนารูโตะในโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ 2.5 ปี anniversary นะครับผมตั้งแต่ก่อน 2.5 หรือไม่ก็คือ 2.5 ปีเลยนะครับผมก็คือนานมากกับเครื่องนี้ จะเห็นได้ว่าคลิปมันก็ยังมีอยู่เลยนะครับผมเห็นไหมตัวของอันนี้มาดาระนะครับตั้งแต่ก่อนฉลองครบรอบ 3 ปี anniversary นะครับผมเอ้ยตั้งแต่ช่วงปีที่ 3 ดิแล้วก็มันมีหลังๆอีกนะครับ มันไม่ว่าจะเป็นตัวของโอ้โหอันเก่าๆแบบเยอะมากนะครับผมเทศกาลซากุระอันเก่านะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัวของปีที่ 3ไปฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับผมแล้วก็มีเก่ากว่านั้นอีกนะครับนี่โอ้โหแบบของโบรุโตะนะครับผมที่ตู้แบบตอนปีใหม่นะครับผมลงไปลึกกว่านั้นได้อีกนะก็มันมาถึงประมาณเนี้ยนะครับผมก็มีที่ผมอัดไว้ตอนวันเกิดผมด้วยเหมือนกันนะคือแบบว่ามันแล้วคือแปลว่าคลิปเก่าๆนะครับผมมันก็หายไปหมดเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่ามันเกิดขึ้นอะไรตัวแอปนะครับผมมันมีข้อมูลขยะอยู่ในตัวแอปเนี่ยเยอะแล้วมันทีนี้มันล้างไม่ออกนะครับผมก็เลยทำการ clear cache restart เครื่องนี่นั่นแล้วทีนี้ผมไปกดล้างผมก็เลยตัดสินใจกดล้างข้อมูลแอปนะครับผมเพราะปกติแล้วการกดล้างข้อมูลแอปเนี่ยตัวนี้มันจะไม่เป็นอะไรเพราะว่า หนึ่งเนี่ยตัวคลิปวิดีโอที่ผมลองไปเช็คเส้นทางการบันทึกดูแล้วเนี่ยมันอยู่ในตัวของ SD card ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยถ้าตามปกติคือผมล้างผมคิดเหมือนเกมโอสุนะโอสุผมเนี่ยผมล้างข้อมูลแอปนะครับผมแต่ว่าตัวข้อมูลทุกอย่างผมเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมปกติเพียงแค่ตัวแอปเนี่ยผมล้างข้อมูลทิ้งนะครับผมทำการกดเข้าแอปใหม่เนี่ยกลายเป็นว่ามันก็เชื่อมต่อกับข้อมูลตัวเก่าครับแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติทีนี้กลับกันตัวของ X Recorder ไม่ได้เป็นแบบนั้นอะ คือถ้าเกิดผมถอด SD card ออกนะครับผมตัวของคลิปวิดีโอมันก็จะแยกออกเป็นเอกเทศโดยที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวของแอปตัวนี้นะครับผมแล้วผมเอาตัวของ SD card นั้นกลับมาใส่อีกรอบนึงเนี่ยข้อมูลมันจะไม่ขึ้นนะครับผมมันจะกลายเป็นว่าคลิปนั้นจะถูกแยกออกไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าผมกดล้างข้อมูลแอปในขณะที่ตัวของแอปเนี่ยยังเชื่อมต่อกับ SD card อยู่เนี่ยกลายเป็นว่ามันส่งข้อมูลนะครับผมผ่านไปตัวของ SD card เพื่อทำการลบข้อมูลคลิปวิดีโอที่เป็นชื่อเดียวกับไฟล์ของตัวแอปพลิเคชันแล้วผลก็คือคลิปวิดีโอที่ผมอัดมาตลอดนะครับผมตั้งแต่ 2.5 ปี Anniversary จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม หายหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปพื้นหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเปิดคลิปปิดคลิปนะครับผมรวมไปถึง คลิปที่มันแบบ <laughs> พิเศษอะแล้วแบบอย่างเช่นตอนที่ผมได้เฟรม10นะครับผมตอนที่ผมเล่นครบ 2,000 ตาครั้งแรกตอนที่ได้ top serve รอบแรกครับตอนที่สุ่มโอบิโตะจากคลิปเก่าๆแม่งก็ไปหมดเลยแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเว้ยมันมีเยอะมันมีหลายอย่างครับที่แบบว่าเอาของปีเอาแค่เฉพาะอย่างน้อยมากสุดคือปีที่4ของเราเนี่ยปีที่4ตั้งแต่มกรา จีนบุจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย เยอะนะคลิปที่เก็บไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นพิเศษนะครับผมไปเจอบ้านคนนู้นคนนี้นั้นผมแบบโคตรเสียใจที่ผมไม่ได้ลงว่ะ ผมไปเจอบ้านกับตัวของ YouTube Gamer ของเกมนารูโตะคนนึงเขาชื่อโทบิโตะทีวีมั้งนะครับผมซึ่งเขาก็เป็นคนดังของฝรั่งแหละผมไปชนะบ้านเขามาตั้งแต่ตอนแบบหลังจาก หลังจาก 4.5 ปีมั้งครับแล้วแบบโหไม่ได้ลงเกะวันนาลิงเจอกับเกะวันนาลิงคือแบบมันคืออะไรที่แบบผมรู้สึกแบบ มันเศร้าว่ะแบบผมอยาก อัพลงให้คุณผู้ชมได้ดูมาก แต่ มันไม่ทันแล้วอ่ะมัน ไปหมดแล้วอ่ะ แล้วคือผมก็ไม่ได้มีเวลาในชีวิตเยอะขนาดนั้นนะไปถึงคุณอาจจะเห็นผมทำคลิปแบบลงรัวๆ 5-6 คลิปลงคลิปบ่อยจังติดกันทุกวันเงี้ยคือบางทีผมก็ทำคลิปแบบวันหนึ่งนะ3คลิปนะครับผมแบบผมจะมีเวลาว่างนะสมมติอาทิตย์หนึ่ง7วันใช่ป่ะผมจะมีว่างประมาณ3วันนะ4วันผมทำงานทีนี้เนี่ยผมก็จะใช้เวลา1วันนะครับในการทำคลิปให้ได้อย่างน้อยสัก2วันเพื่อที่พอลงคลิปวันละคลิปวันละคลิปปุ๊บผ่านไปอีก2วันปุ๊บผมว่างผมก็จะนั่งทำคลิปให้ได้มาสัก3วันนะครับผมผมก็ทำคลิปเสร็จปุ๊บก็อัพลงวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิปมันเลยดูเหมือนว่าผมลงทุกวันไงแต่ที่จริงแบบผมอาจจะทำอย่างเช่นไกด์โบรูโตะไอ้ไกด์โบรูโตะกับไม่ใช่ดิ ไกด์คาวากิกับเกลนาริ่งกับผมทำวันเดียวกันนะ ผมทำคาวากิเสร็จปุ๊บผมทำเกลนาริ่งต่อเลย แต่ทีนี้พอมาตอนเช้าผมก็มาตัดตัวของคาวากิลงวันหนึ่งก่อน วันต่อมาผมก็มาตัดตัวของเกลลงอีกวันหนึ่งนะครับผม คือแบบเห็นไหมคือผมก็ทำวันเดียวกันแต่ว่ามันก็ลงทีละวันไงมันเลยดูเหมือนว่ามันลงต่อเนื่อง หรือไม่ก็อย่างเช่นอัปเดต patch ผมก็จะทำ 3-4 คลิปติดกันในวันเดียวนะครับ แล้วก็ลงแบบต่อเนื่องเลยให้มันครบทุกเนื้อหา ทีนี้คือแบบที่มันเสียดายคือผมต้องมานั่งทำใหม่ทุกอย่างหมดไม่ว่าจะเป็นตัวของปิดคลิปนะครับผมไอ เอ็น เอ็นคลิปอะไอตัวของ intro ปิดอะของคลิปผมอะมันก็ผมชอบมากเลยนะ ก็แบบโอ้โหแต่แบบต้องมานั่งไล่ตัดใหม่ทีละแบบทีละวิทีละวิแบบ เวลาที่ผมทำออกมาแล้วมันแบบมันสำเร็จแล้วมันดูดีแบบรู้สึกภูมิใจว่าแบบเราก็ทำได้ง่ายๆจากตัวของมือถือของเราเองแบบผมก็รู้สึกภูมิใจในตัวของผมเองนะ แล้วก็ได้มาเป็นแบบปิดคลิปฮาๆบ้าง ปกคลิปสวยๆบ้างติดเปิดคลิปสวยๆบ้างแบบ intro เปิดตัดมาเงี้ยแล้วแบบ OP โบรูโตะต้องมานั่งตัดใหม่ทุกอันอะไรเงี้ยแบบ อย่างเช่นตัวของไอ OP 9อ่ะที่เป็นโตบาริออนคาวากิโบรูโตจิเกนเนี่ยแบบผมต้องมานั่งตัดใหม่ก็คือตอนนั้นผมใช้เวลาตัดไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะเว้ยเพื่อจะได้ออกมาแบบตัด <laughs> ให้มันแบบ smooth แล้วมันก็แบบต่อเนื่องกันในแต่ละวินาทีเพื่อมันออกมากลายเป็นไอเปิดคลิปที่คุณเห็นที่ผมเวลารีวิวโบรูโตรีวิวคาวากิบาริออนเกะวีเอจิเกนอ่ะไอ้นั่นแหละคือแบบผมใช้เวลาตัดครึ่งชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าผมตัดในมือถือไงมันแล้วแอปที่ผมใช้ก็คือแอปตัวของแอปพลิเคชันตัวอัดนี่แหละมันไม่ได้ใช้ตัวแอปอื่น ก็คือผมใช้ตัวนี้มาจนคล่องแล้วไงผมก็เลยแบบว่าโอเคแล้วกับมันนะครับผมแต่ก็ทุกอย่างหายหมดเลยนะครับทุกอย่างหายหมดเลยจริงๆ คือแอปต้องบอกว่าคลิปหลักอะคลิปที่เป็นต้นฉบับต่างๆนานาที่ผมเอามาทำไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดอะไรพวกเนี้ยมันยังอยู่แต่คือผมตัดแล้วเอามารวมกันอีกทีนึงไงแล้วก็ตัดแล้วก็มาแปะใส่คลิปหรือพวกคลิปที่ผมแบบตัดสั้นๆเช่นทันจิโร่เนี่ยที่ผมเอาไว้ใช้แทนตัวผมเวลาพูดคุยแบบว่าหรือพูดเกี่ยวกับเนื้อหาเนี่ยบักทันเนี่ย คือผมก็เอาคลิปต้นฉบับมาตัดอีกทีนึงเพื่อเตรียมพร้อมไว้สำหรับว่าถ้าเกิดผมจะใช้ผมก็แค่ search หาคลิปบักทันนะครับแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ทำคลิปต่อได้เลยแต่แบบ คือตอนนี้ผมต้องมานั่งตัดใหม่ทีละอันทุกอย่างแทนที่วันนี้ผมจะได้ทำไกด์โบรูโตะนะครับผมต้องมานั่งตัดให้เสร็จก่อนนะครับผมเพื่อให้มันพร้อมทุกอย่างอ่ะให้พร้อมสำหรับว่าผมจะไปทำคลิปโบต่อและก็มีคลิปในส่วนของตัว ฉลองปี 2022 นะครับตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีเหมือนกับว่าไอพื้นที่38กิกเนี่ยที่ผมได้คืนมาเนี่ยคืออะไรให้เอามาเพื่อที่จะเอาไปทำคลิป เกี่ยวกับรวมตัวละครตลอดปี 2022 เหรอ คือมันเพียงพออยู่แล้วมันมีเพียงพอแต่แบบ ไอ้ที่มันเศร้าคือข้อมูลของผมที่มันหายไปทั้งหมดตลอด3ปีนี่แหละครับผม อันนี้แหละที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆนะครับผมรวมถึง คลิปพื้นหลังต่างๆ คลิปเบื้องหลัง แล้วก็การเล่นอื่นๆต่างๆนานาที่ผมสุ่มที่ผมทำนู่นนี่นั่น มันไปหมดแล้วนะครับ ไปหมดแล้วจริง ตอนนี้คือ ผมเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับ คลิปที่มีอยู่นี่คือแบบ แล้วคือแบบบางอันนะ คลิปปลุกบ้านอย่างเงี้ยไออย่างเช่น เอาตีแซมเงี้ยตีแซมแบบ4.5 ปีอย่างเงี้ยมังกี้คังุยะอะไรเงี้ยแบบ difficulty แล้วผมต้องรออีกครึ่งปีเนี่ยกว่ามันจะวนมาอีกทีนึงเพื่อที่จะตัดเป็นไฮไลท์ได้ แล้วแบบจะได้เอามาทำเป็นตัวรวมของแซมตลอดทุกตัวบอสรวมอะไรเงี้ย มันก็ ไม่ใช่ปะ มันก็นานนะ มันนานนะ เออ มันนานอะ เข้าใจนะ งั้นก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ผมทำมาเพื่อตัวเองนะมั้ง ครับ <sighs> ไม่รู้ดิ มันแบบเศร้านะ ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยอะ ฟุตเทจที่เคยทำไว้ตัดไว้อัดไว้ไปหมดแล้ว ไปหมดเลยจริงๆ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือเลย